สวัสดีค่ะ ในช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ เราเลยอยากจะมารวบรวมเอาโครงการที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ในปี 2568 มาฝากทุกคนกันค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมีทั้งโครงการคอนโดมิเนียม แล้วก็บ้านแนวราบในโซนกรุงเทพและปริมณฑลเลยนะคะ ซึ่งใครที่เล็งจะซื้อบ้านหรือว่าคอนโดใหม่ๆในปีนี้เนี่ยก็จะได้เตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ
ครับคลิปนี้เนี่ยรวมๆแล้ว 20 กว่าโครงการได้เลยนะครับที่เรารวบรวมมาจากสื่อแล้วก็ข่าวต่างๆในช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีทั้ง โครงการที่อาจจะเลื่อนเปิดมาจากปีที่แล้วไปจนถึงโครงการใหม่ๆที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับดังนั้นข้อมูลต่างๆของโครงการในวันนี้อาจจะยังมีไม่เยอะมากรวมถึงยังสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อีกเดี๋ยวมาเริ่มกันที่โครงการประเภทคอนโดมิเนียมกันก่อนเลยละกันนะครับโซนแรกครับเอาเป็นโซนที่เรียกว่า ใกล้แหล่งงานโซนเมืองเลยนะครับเป็นทำเลที่อยู่ในซอยนาราธิวาส
อืม
22 นี่ใกล้ๆโซนสาทรนะครับโครงการนี้ก็คือ
ค่ะ
Life สาทรนาราธิวาส 22 นะครับเข้ามาจากถนนนาราธิวาสเนี่ยประมาณเกือบๆ300
ค่ะ
เมตรครับ
อืม
ตรงปากซอยก็จะมี BRT สถานีถนนจันทร์ตั้งอยู่นะครับจากในเว็บไซต์ Official เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าเป็นคอนโด low rise ครับก็คาดว่าน่าจะสูงไม่เกิน 8 ชั้นเนี่ยแหละนะครับกับราคาเริ่มต้นที่ 3.6 ล้านบาทนะฮะ ถัดมาครับเป็นโครงการที่เรียกว่าขยับมาจากโซนสาทรนิดหน่อย
โซนสาทรนิดหน่อยอืม
เป็นโครงการที่น่าจับตามองเลยนะเพราะว่าเป็นคอนโดมิเนียมริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อืมค่ะ
โครงการนี้ก็คือ One River พระราม 3 นะครับเป็นการร่วมทุนกันระหว่างสิงห์เอสเตทแล้วก็ One Real Estate ครับอยู่บนทำเลพระราม
อืม
3 ที่ได้ทั้งบรรยากาศของคอนโดมิเนียมริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ยังอยู่ใกล้โซนสาทรนะครับเดินทางมาทำงานโซนสาทรสีลมได้ไม่ยากเลยนะครับต่อกันอีกหนึ่งโครงการคอนโดมิเนียมที่เรียกว่าอยู่ในทำเลเมืองแล้วยังอยู่ใกล้มหาลัยด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กับมารุจุฬาครับผมโครงการนี้เนี่ยเขามากับสโลแกนที่บอกว่าเป็นคอนโดใหม่เพียงไม่กี่ก้าวถึงจุฬา
อืม
พี่ลองวัดดูจาก map แล้วนะระยะเดินไปที่ประตูรั้วจุฬาเนี่ยประมาณสัก700 เมตรคือนักศึกษาก็ยังแข็งแรงเขาเดินสบายๆอยู่แล้วตรงนั้นก็ของกินเยอะเลยนะครับมากับราคาเริ่มต้นที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
3.95 ล้านบาทนะครับจะเปิด sales gallery เนี่ยในช่วงวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์นะครับผม
อืม
ตำแหน่งของ sales gallery เขาจะอยู่ติดกับถนนพระราม 4 นะแต่ว่าตัวโครงการที่เป็น
ค่ะ
site ที่ดินโครงการจริงๆเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับถนนเจริญเมืองนะครับที่อยู่ถัดเข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็อิงกับถนนบรรทัดทองนั่นเองครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยทาง ThinkofLiving เรามีรีวิวให้ชมกันด้วยนะติดตามชมกันได้ค่ะ
ครับผมถัดมาอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเหมือนกันแต่นี่ขยับไปอยู่ตรงมอเกษตรนะครับกับโครงการ
อ่าค่ะ
Reference เกษตร District ครับเป็นคอนโดมิเนียม High Rise ก็คือเป็นตึกสูงอยู่ติดถนนงามวงวานนะครับตรงฝั่งตรงข้ามมอเกษตรเลยคือจากโครงการเนี่ยเดินข้ามสะพานลอยไปเข้าประตูมอเกษตรตรงฝั่งถนนงามวงวานระยะประมาณ 250 เมตรเท่านั้นครับ
ใกล้ๆเลยเนาะทีนี้มาดูโซนรัชดากันบ้างค่ะเป็นคอนโดใหม่จากแสนสิรินะคะอยู่ในย่านรัชดาโดยโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิต
ครับ
16 นะคะใกล้กับ MRT รัชดาภิเษกประมาณ 150 เมตรค่ะ เป็นคอนโด low rise นะคะที่มีส่วนกลางจัดเต็มนะคะ มีคลับเฮาส์พื้นที่กว่า 2,300 ตารางเมตร โดยอาคารคลับเฮาส์เนี่ยจะแยกออกจากอาคารพักอาศัยชัดเจนเลย
อืม
ดังนั้นก็จะได้ความเป็นส่วนตัวดีนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งโครงการนี้ของแสนสิริเนี่ยเราได้ข่าวมาด้วยว่าเขาจะมีโซนที่เป็น Pet Friendly ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งโครงการเนี่ยเขาจะเปิดขายในช่วงต้นปีนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2.49 ล้านบาทค่ะ ทีนี้เราขยับมาอีกหน่อยกันในโซนจตุจักรค่ะกับ
ครับ
แอสปาย จตุจักรอินเตอร์เชนนะคะเป็นคอนโด
อืม
low rise 4 อาคารที่ตั้งอยู่ในซอยอินทามระ 11 ที่สามารถเชื่อมต่อมายังซอยอินทามระ 15 ได้
ครับ
ซึ่งซอย 15 นะคะจะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมต่อถนนหลักอย่างถนนพหลโยธิน แล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตได้
อืม
นอกจากนี้นะคะได้ข่าวมาว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีตึกที่เป็น
อืม
Pet Friendly ด้วย
อ่า
ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแป้งเนี่ยไม่เคยเห็นคอนโดจาก AP ที่เขา Pet Friendly มาก่อนเลยนะ
อืมนี่น่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ต้องรอดูกันอีกทีนะคะ
อ่า ครับ
ทีนี้ขยับกันมาอีกหน่อยค่ะกับ M List พหลปฏิพัฒน์ค่ะนี่เป็นคอนโดแรกนะคะที่พฤกษาเนี่ยจอยเวนเจอร์กับ
อืม
Origin Property เนาะ
อื
โดยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคอนโด
ม
high-rise ขนาดใหญ่ 4 อาคารนะคะ มูลค่าโครงการเนี่ยกว่า 2,800 ล้านบาทเลย
โอ้ น่าจะมี unit เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
อ่า
โดย location ของโครงการนะคะ จะอยู่บนถนนปริพัฒน์เลยค่ะพี่เก้งแล้วก็ห่างจาก
อืม ครับ
BTS สะพานควายประมาณ 700 เมตรค่ะ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากนะ
อืม
ของกินเยอะใกล้อารีใกล้สวนจตุจักรนะคะ
ครับ
แล้วก็พอครั้งนี้เนี่ยมี Origin มาจอยด้วยนะเราก็แอบลุ้นว่าจะมีตึกที่ Pet Friendly ด้วยไหม ซึ่งเดี๋ยวปีนี้เราจะได้รู้กันค่ะ
อืมเลี้ยงสัตว์ได้ ครับผม
ทีนี้ถัดมาเราขยับมาดูฝั่งธนกันบ้างค่ะ กับ Origin Place บางหว้า Interchange ค่ะ เป็นคอนโด high-rise ขนาดใหญ่ 2 อาคาร ห้องพักอาศัยเนี่ยเกือบ 1,000 ยูนิตเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเลเนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนเทิดไทช่วงต้นๆนะคะพี่เก้งดังนั้นเนี่ยก็สามารถเดินไปใช้งาน
ครับ
BTS แล้วก็ MRT บางหว้าได้ ในระยะประมาณ
อืม
470 เมตร ซึ่งอันนี้เป็นระยะที่แป้งลอง
อ่า อ่าพอเดินได้
วัดดูเองนะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าย่านทำเลบางหว้าเนี่ยเป็นโซนที่คอนโดใหม่ๆทยอยเกิดขึ้นกันเรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็จุดเด่นก็คือราคาค่อนข้างดี ซึ่ง Origin เนี่ยเขาจะทำราคามาเท่าไหร่อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ
อืม ครับขยับมาอีกโซนหนึ่งนะครับกับคอนโดมิเนียมโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับเริ่มกันที่ New Evo พัฒนาการครับคอนโดจาก Noble นะครับที่ทำเลอยู่ติดกับถนนพัฒนาการนะครับอยู่ตรงข้ามกับ Lotus พัฒนาการแล้วก็ London Street นะครับก็เรียกว่าเดินไปซื้อของอะไรต่างๆได้ง่ายแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าหัวหมากประมาณ500
ใช้งานง่าย
เมตรแล้วก็ขยับไปหน่อยก็จะมี Airport Rail Link ให้ใช้งานด้วยนะครับมีปล่อยข้อมูลเรื่องประเภทห้องมาแล้วนะครับจะมีตั้งแต่ 1-3 ห้องนอนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.95 ล้านนะครับแล้วก็มีตึก Pet Friendly ด้วยนะครับเรียกว่าปีนี้คอนโดมิเนียมที่เปิดใหม่ๆเนี่ยจะเป็นโมเดลของ โครงการที่มี Pet Friendly เข้ามาผสม
รองรับได้ด้วย
แต่ว่าจะไม่ใช่ทั้งโครงการนะแป้งสังเกตว่าเขาจะมีแค่บางตึกบางโซนในโครงการอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงการจัดการในเรื่องของรายละเอียดจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองติดตามกันต่อไปนะครับอีกโครงการหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
Close Ramintra Fashion จาก Fraser Property นะครับเป็นคอนโดแบรนด์ Close แห่งที่ 2 ต่อจากทำเลในโซนรัชดานะครับตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นะครับทำออกมาเป็นคอนโดมิเนียม
อืม ค่ะ
low rise 8 ชั้นนะครับครั้งนี้เนี่ยมาในทำเลใกล้แฟชั่นไอแลนด์มากๆเลยเพราะว่าที่ดินโครงการนะครับเดินออกมา
อืม
200 เมตร ถึงห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้ว
โอ้ใกล้มาก
นะ ครับสุดท้ายครับกับคอนโดมิเนียมในโซนกรุงเทพตอนใต้และสมุทรปราการนะครับเริ่มกันที่โซออริจินสุขุมวิท 105 จากออริจินนะฮะเป็นคอนโด low rise 8 ชั้นครับจำนวนยูนิตเนี่ยปล่อยมาแล้วว่า 913 ยูนิตนะครับ
อืม
ทำเลอยู่ในซอยสุขุมวิท 105 หรือว่าซอยแบริ่งเนี่ยแหละครับเข้ามาประมาณ 300 เมตรจะถึงแปลงที่ดินโครงการ แล้วก็ตรงปากซอยก็คือที่ตั้งของรถไฟฟ้าสถานีแบริ่งนั่นเองนะครับก็พอเดินไปใช้งานได้ง่ายๆนะครับ
อืม ค่ะ
กับราคาเริ่มต้นครับตอนนี้ปล่อยข่าวมาว่า 2.29 ล้านนะครับคาดว่าน่าจะเป็นราคาของห้อง one bedroom ไซส์เริ่มต้นก็คือ 24 ตารางเมตรนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
และอีกโครงการหนึ่งครับก็คือ Atmos The Soul Tippawan Station จาก Asset Wise นะครับอันนี้เป็นคอนโด
อืม
8-11 ชั้นจำนวน 690 ยูนิต ติดรถไฟฟ้าแบบ 0 เมตรนะครับเป็นสายสีเหลืองสถานีทิพวรรณซึ่งถัดไปอีกหนึ่งสถานีก็จะไป
ค่ะ อืม
interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนที่สถานีสำโรงได้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
1.59 ล้านนะครับกับห้อง one bedroom ขนาด 23 ตารางเมตรครับ
มาดูบ้านแนวราบกันบ้างค่ะพี่เก้งเริ่มกันที่โซนบางนานะคะเพราะว่าเป็นโซนที่มีบ้านเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะกับโครงการแรกค่ะนาราสิริบางนากม10ค่ะเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในแสนสิริ10
อืมครับ ใช่
East นะคะเป็น Luxury Community ที่เขาตั้งใจให้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ในทำเลบางนากม10นั่นเองค่ะมูลค่าของโครงการนี้โครงการเดียวนะคะพี่เก้งก็ประมาณ
อืม
4,100 ล้านบาทแล้วค่ะ
อืมครับ
ส่วน product นะคะก็จะเป็นบ้านระดับ super luxury ราคาเริ่มต้น 55 ถึง 120 ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นหนึ่งใน 2 โครงการที่ทางแสนสิริเนี่ยเขาประกาศร่วมทุนกับบริษัทมิตซุยฟูโดซังนะคะซึ่งเป็นบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็โครงการนี้เนี่ยตั้งใจจะเปิดขายในปี
อืม
2568 นี้แล้วค่ะ
ปีนี้เนี่ยแหละนะครับอืม
ใช่ค่ะ ถัดมาค่ะไม่ไกลกันมากค่ะกับศุภาลัยเอเซนต์บางนาสุวรรณภูมิค่ะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมหลังใหญ่
อืม อืม
มาในรูปแบบของอาคาร 3 ชั้นทั้งหมดเลยค่ะพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่
ครับ
180 ไปจนถึง 300 ตารางเมตรกว่าๆเลย แล้วก็ทำเลเนี่ยเขาจะอยู่บนถนนกิ่งแก้วค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะไม่ไกลจากสุวรรณภูมิแล้วก็เมกะบางนาค่ะ
อืม
ต่อมาค่ะเป็นอีก 2 โครงการจากพฤกษาบนทำเลบางนาค่ะ ซึ่งเป็น 2 โครงการที่เราเนี่ยยังไม่ทราบตำแหน่งแน่ชัด แล้วก็ชื่อโครงการเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังนะคะ
อืม
กับพัดสอน2บางนาวงแหวนค่ะ product ของเขาเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ
ครับ อืม
ส่วนอีกหนึ่งโครงการเนี่ยจะเป็น The Palm Residences บางนาค่ะเป็นบ้านเดี่ยวหรูแบรนด์ท็อปสุดจากพฤกษานั่นเอง
อืม ครับผม
ทีนี้อยากจะชวนขยับลงมาจากโซนบางนากันอีกหน่อยค่ะ ในโซนแพร่กษาค่ะ
ครับ อืม
กับโครงการสุภาลัยการ์เด้นวิวเทพารักษ์บางนาค่ะ โครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ในซอยสุนทรวิภาค ซึ่งเป็นซอยที่อิงกับถนนตำลุกบางพีนะคะ
อืม ครับ
โดยข้อมูลของโครงการเนี่ยเรายังไม่เห็นเท่าไหร่หน้าเว็บไซต์เนี่ยมีเฉพาะชื่อโครงการเท่านั้น
อืม
แต่เท่าที่แป้งลองส่องจากใน
อืม
Google Map นะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาขึ้นตัวบ้านมาให้เห็นละ
อืม ครับมา
ทีนี้ รายละเอียดของโครงการเนี่ยก็น่าจะมาให้เราชมกันเร็วๆนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีค่ะ
ต่อกันด้วยบ้านโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับเดี๋ยวไล่มาจากโซนบนๆก่อนก็คือโครงการบุราสิริจตุโชติจากแสนสิรินะครับคือโครงการนี้ตำแหน่งเขาอาจจะไม่อยู่กรุงเทพฝั่งตะวันออกซะทีเดียวจะอิงไปทางตอนเหนือของกรุงเทพหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งโครงการปัจจุบันนี้ยังไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าอยู่ตรงไหนในโซนนั้นแต่ว่าจากที่เราไปส่องมาเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ตรงแปลงที่ดินที่อยู่อิงกับถนนจตุโชตินี่แหละครับใกล้ๆกับจุดขึ้นลงทางด่วนด่านจตุโชตินะครับซึ่งราคาเริ่มต้นปล่อยมาแล้วอยู่ที่ประมาณ14ล้านไปจนถึงประมาณ25ล้านบาทนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราลองส่องดูจากตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแปลงพื้นที่ดินของแสนสิริเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยโซนนั้นก็เลยคาดว่าน่าจะไม่ได้มีแค่บุราสิริหรอกอนาคตน่าจะมีโครงการอื่นๆของแสนสิริเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกในโซนนั้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ต่อกันด้วย Workplace รามอินทราพญาสุเรนครับ อันนี้เป็น Home Office นะครับดูจากภาพ Perspective น่าจะสูงประมาณสัก3ชั้นถึง3ชั้นครึ่งนี่แหละ
อืมค่ะ
ตำแหน่งจะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีบางชัน แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ค่ะ
มีเพียง 6 ยูนิตเท่านั้น เรียกว่า โอ้โหน้อยมากๆนะครับ
อืม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6.9 ล้านบาท ไปจนถึง 10 ล้านบาทครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกแบรนด์หนึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮมบ้างนะครับ จากพฤกษาที่ชื่อว่า Patio นะครับ จากข่าวจากสื่อต่างๆที่ปล่อยมาตอนนี้มีแค่ชื่อโครงการซึ่งก็ยังอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกนะ
อืม
ก็คือจะเปิดอยู่
ค่ะ
2 ทำเลด้วยกัน ก็คือ Patio กรุงเทพกรีฑาวงแหวน แล้วก็ Patio พระราม 9 สุขุมวิท 77 ครับ
ค่ะเมื่อกี้มีคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่าปีนี้เรามีบ้านแนวราบริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันค่ะโดยจะเป็นโครงการจาก
ใช่ ครับ
Property Perfect นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดเผยชื่อโครงการแล้วก็ตำแหน่งที่แน่ชัดแต่เท่าที่รู้นะคะเขาจะเป็นที่ดินแปลงสวยขนาดประมาณ13ไร่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อื
แล้วก็
ม
วางแผนที่จะพัฒนาเป็นบ้านหรูแบรนด์ใหม่นะคะมูลค่าโครงการประมาณ 1,100 ล้านบาทค่ะพี่เก้ง
อันนี้ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่ารายละเอียดยังน้อยอยู่นะครับถัดมาครับมาต่อกันที่บ้านในโซนกรุงเทพฝั่งตะวันตกและนนทบุรีกันบ้างนะครับ
น่าสนใจ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากโครงการจาก Property Perfect ต่อจากโครงการเมื่อกี้เลยแล้วกันเพราะว่าเขาก็มีข่าวมาว่าจะพัฒนาโครงการบ้านเดี่ยวระดับ
อืม
Super Luxury นะครับที่ชื่อว่า Perfect Masterpiece ที่อยู่ในทำเลติดกับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับบริเวณตัดกับถนนราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ
บนที่ดินขนาดประมาณ 33 ไร่มูลค่าโครงการรวมแล้ว 3,600 ล้านบาทนะครับ
อืม
ต่อกันด้วยบ้าน 365 เจษฎาราชพฤกษ์ครับเป็นบ้านเดี่ยวจาก
ค่ะ
LPN อยู่ติดถนนราชพฤกษ์นนทบุรี 1นะครับตำแหน่งโครงการเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับถนนราชพฤกษ์เหมือนกันนะครับแล้วก็จะใกล้ทั้งพวก
อืม
The Walk ราชพฤกษ์ Central West View นะครับ
อืม ค่ะ
ขยับลงมาหน่อยครับอยู่ใกล้ๆกับถนนราชพฤกษ์เหมือนกันนะครับกับโครงการเบลกราเวีย Exclusive ราชพฤกษ์พระราม 5 จากบริทาเนียนะครับที่ดินโครงการนี้ตั้งอยู่ติดกับถนนนครอินทร์ช่วงระหว่างถนนราชพฤกษ์และวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษก
ค่ะ
เป็น product บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษที่เป็นส่วนตัวมากๆเพราะว่าทำมาแค่
อืม
35 หลังเท่านั้นนะครับส่วนใครที่มองหาทำเลที่ขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าได้พื้นที่ดินใหญ่ขึ้น 100 ตารางวาขึ้นไปนะครับมีโครงการใหม่จากศุภาลัยที่ชื่อว่าศุภาลัยพรีมาวิลล่าถนนอุทยานครับที่จะเปิด
อืม ค่ะ
presale ในช่วง 8-9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
อืม
โครงการนี้ตั้งอยู่ติดกับถนนอุทยานอักษะนะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนพุทธมณฑลแล้วก็เห็นว่าจะเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ด้วยซึ่งจะออกแบบมาเป็นยังไงนี่เดี๋ยวต้องรอติดตามกันครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะกับบ้านโซนกรุงเทพตอนเหนือค่ะโครงการเวนิวพอร์เทดดอนเมืองแจ้งวัฒนะค่ะเป็นโครงการใหม่จาก
ครับ
SC Asset นะคะตั้งอยู่บนถนนรพชนะคะเป็นทำเลที่ใกล้กับท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วก็ใกล้กับทางด่วน2สายเลยนะก็คือทางด่วนอุดรรัตยาแล้วก็ดอนเมืองโทเวค่ะสามารถเข้าเมืองได้ค่อนข้างสะดวกเลยแล้วก็ราคาเริ่มต้นเปิดมาที่
ครับ
7.xx ล้านบาทค่ะ ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราได้ยินข่าวมาว่าจะเปิดในปี 2568 เท่านั้นนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วจะมีโครงการเปิดขึ้นเยอะขึ้นกว่านี้นะ แล้วก็บางโครงการเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนในการเปิดโครงการก็เป็นได้
ครับ
อันนี้ต้องรอแต่ละ developer เนาะเขาเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการกันอีกทีค่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวทาง ThinkofLiving เราจะเป็นสื่อกลางนะครับในการรวบรวมเอาข้อมูลต่างๆมาสรุปแล้วก็เอามานำเสนออัปเดตให้กับทุกๆคนได้ฟังกันอีกแน่นอนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตาม Channel Think of Living ของพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ